าวธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็มีนเนี่ยมักจะมีแฟนเก่าเป็นเพื่อนนะครับหรือมักจะมีคนเก่าๆเนี่ยเข้ามาลายล้อมนะครับอยู่ในดวงชะตาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้จะพูดถึงชาวธาตุน้ำครับราศีกรกฎราศีพิจิกและชาวราศีมีนเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมเรามาดูคำทำนายของพลังงานนะครับที่อยากจะบอกชาวกรกฎพิจิกและมีนว่าดวงชะตาของคุณและพลังงานอยากจะบอกคุณว่าคุณสามารถที่จะเป็นเพื่อนกับคนรักเก่านะครับหรือเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้หรือเปล่าผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้เรามาดูคำทำนายครับว่าพลังงานอยากจะบอกกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกและมีนว่าอย่างไรนะครับผมจะเลือกทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้เรามาฟังคำทำนายครับว่าดวงชะตาของคุณนะครับอยากจะสื่อสารว่าอย่างไรสำหรับกรกฎพิจิกและมีนนะครับประจำกลุ่มชาวธาตุน้ำนะครับว่าดวงชะตาของคุณกับเรื่องของคนรักเก่านะครับสามารถเป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่ามาดูคำทำนายครับสำหรับคำทำนายนะครับของกลุ่มดาวชาวธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกและก็มีนเนี่ยเด่นได้ชัดเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะกลับไปเป็นคนรักเก่าก็ได้กลับไปเป็นเพื่อนเก่าก็ได้นะครับกลับไปเป็นคนในความสัมพันธ์เก่าก็ได้หรือแม้จะอยู่ในฐานะเพื่อนณปัจจุบันนี้ก็ได้ครับชาวธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกและก็มีนเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยรู้ดีว่าสิ่งที่ตัวเองถวิลหามากที่สุดเนี่ยคือการไม่คิดที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครนะครับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็มีเนี่ยมักจะมีแฟนเก่าเป็นเพื่อนนะครับหรือมักจะมีคนเก่าๆเนี่ยเข้ามาลายล้อมนะครับอยู่ในดวงชะตาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับมุมมองเชิงความสัมพันธ์เองแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะลบออกจากความรู้สึกคุณได้ครับเพราะตัวคุณเองคิดว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดเนี่ยคือคนใกล้ตัวนะครับแม้แต่เขาจะเอาเปรียบคุณนะครับหรือแม้แต่เขาจะมาข่มเหงคุณนะครับหรือว่ามาควบคุมคุณนะครับหรือมาเล่นเกมเชิงความสัมพันธ์คุณก็ยอมอยู่ใต้ความรู้สึกนั้นนะครับเพราะคุณคิดว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันยากสำหรับคุณมากกว่าครับคุณเลยรู้สึกว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดเนี่ยมันคือการอยู่กับเรื่องเดิมๆนะครับกับคนเดิมๆคนใกล้ตัวเดิมๆไม่ค่อยชอบมีเพื่อนใหม่นะครับไม่ค่อยชอบไปเข้าสังคมใหม่ๆนะครับเป็นกลุ่มดาวนะครับชาวธาตุน้ำที่มักจะอยู่กับเรื่องเดิมๆหรืออยู่ในพันธะเดิมๆซะมากกว่าครับและเป็นอีกกลุ่มธาตุหนึ่งที่ move on กับเรื่องของความรักได้ยากมากๆครับยิ่งในคำถามนี้เองเนี่ยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมสำหรับชาวธาตุน้ำผมตอบเลยว่าแน่นอนครับว่าเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวธาตุน้ำเพราะตัวคุณเองเนี่ยไม่ชอบสถานะใหม่ๆไม่ชอบโอเพนความรู้สึกใหม่ๆนะครับหรือไม่ชอบคบกับใครหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นมันเลยทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยยังวนเวียนอยู่กับคนเก่าๆเป็นอันมากเลยทีเดียวครับแม้ใจของคุณเองจะโดนข่มเหงโดนรังแกนะครับโดนทำร้ายจิตใจ นะครับโดนดูถูกโดนเอาเปรียบใดๆก็ตามแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะ move on ออกมาจากความสัมพันธ์ใดๆที่เกี่ยวข้องกับแฟนเก่าได้เลยครับสำหรับดวงชะตาของชาวธาตุน้ำนะครับราศีกรกฎราศีพิจิกและชาวราศีมีนเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหมผมตอบเลยว่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือดวงชะตานะครับและคำทำนายของชาวธาตุน้ำครับประจำกลุ่มชาวธาตุน้ำนี่เองเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่าดวงชะตาของคุณจะประสบความสำเร็จกับสถานะคนเก่าๆทุกประการทำนายดวงแบบไทยของบีอ้วนดูดวงครับ